ประเพณีไทยกำลังสูญไปเพราะเยาวชนไม่สนใจมากกว่าสมัยค่ำขึก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษา ภู่ทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/6 เลขที่ 26 หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ และอยากรู้ไหมล่ะคะว่าทำไมจึงเกิดหัวข้อนี้ขึ้นมา ไปดูกันเลย ปัญหาที่เกิดขึ้น คนสมัยใหม่ไม่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับประเพณีไทยที่เกิดขึ้นมาจากความไม่รู้และความละเลยไม่สนใจ การเข้ามาของวัฒนธรรมตะวันตก การเปลี่ยนแปลงของคนยุคตามสมัย บางประเพณีที่สำคัญอาจสูญหายไปจากประเทศ หรือยกตัวอย่างเช่น การก่อเจดีย์ทรายตามลานวัด ช่วงเวลาสงกรานต์ปัจจุบัน ซึ่งแทบไม่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้น ในวัดปัจจุบันก็จะเป็นลานปูนนะคะ ก็จะทำให้ประเพณีนี้ลดน้อยลง แล้วก็เกิดการสูญหายเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นก็จะลดลง แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประเพณีไทยหายไป และนอกจากประเพณีที่เรายกตัวอย่างมา ก็ยังมีอีกหลายประเพณีที่สูญหายไป ก็เพียงเพราะเยาวชนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญน้อยลง นอกจากนี้ดิฉันคิดว่าควรเกิดการแก้ปัญหา เพื่อยังคงให้กับประเพณีที่ยังไม่หายไป นั่นก็คือ การดำเนินงานของหน่วยงานรัฐ เช่น ให้งบประมาณ สนับสนุนการจัดกิจกรรมหรือประเพณีต่างๆ การให้ความรู้เยาวชนเกี่ยวกับประเพณีของแต่ละท้องถิ่น และการจัดโครงงาน การจัดงานวันสำคัญ และการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ส่วนตัวดิฉันคิดว่าเราควรตระหนักถึงคุณค่าของเอกลักษณ์ ขนบธรรมเนียม และประเพณีไทย ในท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตภูมิปัญญา และความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม อันเป็นมรดกที่สืบต่อกันมา แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ที่ชาติใดในโลกไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ และมีค่าแก่ควรการอนุรักษ์ไว้ ทุกคนคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ สวัสดีค่ะ